เคสถัดไปครับ ยังอยู่ที่ Mobile Operator เหมือนกัน พี่ๆทุกท่านเคยเจอไหมฮะ เราไปสนามบินครับ ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องแล้วอ่ะกัปตันแบบ prepare for take off แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนรัดเข็มขัด SMS เด้งมาปุ๊บ วันนี้ซื้อเบอร์เกอร์ที่สนามบินซื้อ 1 แถม 1 รับสิทธิ์เดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ เพราะอะไร เพราะ Mobile Operator ก็นำข้อมูลพวกนั้นน่ะมาจากเสาสัญญาณ ซึ่งเป็น Big Data เหมือนกัน ข้อมูลนะครับที่มือถือเราไปอยู่ที่ไหนอยู่ location ไหน พวกนี้Mobile Operator เขาจะมีข้อมูลหมดเลย แต่ปัญหาก็คือก่อนที่เขาจะมีเราอะครับข้อมูลพวกนี้มันเป็น Big Data มาก ๆ อย่างของที่เนี่ยเขามีจำนวนข้อมูลมากกว่า 330,000 Event per second หรือพูดง่ายๆ ก็คือถ้าเทียบกับ Excel นะฮะมี 300,000 กว่าบรรทัดแต่ทุก ๆ วินาทีอะครับที่จะต้องเข้ามาประมวลผลแล้วบอกว่าคนนี้อยู่ที่ไหน สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยแหละครับในการที่จะไปดึงข้อมูลพวกนั้นน่ะเปลี่ยนจากการประมวลผลที่ว่าใช้เวลาหลักชั่วโมงเลยนะครับให้เหลือแค่หลักวินาที พอคนเดินเข้าเสาสัญญาณปุ๊บเจอตรง condition ส่งข้อมูลชุดนี้ให้ทีม Marketing ยิง SMS ออกไปได้เลยทำให้ลูกค้าสามารถที่จะลดระยะเวลาที่จะยิงแคมเปญออกไปจากเดิมทีที่เป็นหลักเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆตอนนี้เหลือหลักวินาทีจนถึงหลักนาที อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ค่อนข้าง success มากๆ แล้วก็เริ่มทำมาได้สักพักหนึ่งแล้ว พี่ๆหลายท่านก็น่าจะได้ SMS ช่วงนี้ที่เร็วขึ้นนะครับ